สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวศศิกมลสายทองค่ะ ชื่อเล่นชื่อใบหยกค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านโป่งนกพิทยาค่ะ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ หนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ในตอนกลางคืนเนี่ยหนูก็ชอบออกไปนั่งมองดวงดาวบนท้องฟ้า แล้วก็ชอบตั้งคำถามอยู่บ่อยๆด้วยว่ามันคืออะไรอยู่ไกลแค่ไหนค่ะ ครั้งหนึ่งค่ะหนูเคยมีโอกาสได้เข้าร่วมค่ายแมสดาราศาสตร์ออนไลน์ที่พี่ๆนาริตจัดขึ้นค่ะ ค่ะหนูมีความรู้สึกว่ามันสนุกมากเลยค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้เจอพี่ๆวิทยากรที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์ ได้เข้าร่วมกิจกรรมฐานต่างๆทั้งหมด4ฐานค่ะ ก็สนุกมากเลยค่ะ ดาราศาสตร์ก็เปรียบเสมือนกุญแจที่สามารถไขความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวของหนูได้ค่ะ แล้วก็ทำให้หนูเนี่ยอยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์ให้มากขึ้นค่ะ หนูก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนหนูจัดขึ้นอยู่บ่อยๆค่ะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับดาราศาสตร์ที่มีพี่ๆวิทยากรมาให้ความรู้ที่โรงเรียนได้ทดลองใช้กล้องดูดาวด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็เป็นกล้องดูดาวที่โรงเรียนหนูได้รับมาจากนาริตด้วยค่ะ ทำให้หนูเนี่ยมีแรงบันดาลใจค่ะที่อยากจะเปิดโลกดาราศาสตร์ให้กว้างขึ้น อยากที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ จากค่ายที่ใหญ่ขึ้นค่ายนอกโรงเรียนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะหนูก็เคยได้ยินความสวยงามค่ะเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติภูเวียงมาด้วยค่ะ หนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยไปจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะ หนูก็เลยอยากที่จะมีโอกาสได้ไปเห็นความสวยงามแล้วก็ได้ไปสัมผัสความสวยงามของอุทยานแห่งชาติภูเวียงด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งค่ะ ความคาดหวังค่ะเกี่ยวกับค่ายนี้นะคะอยากไปเจอเพื่อนๆที่มีความสนใจ ในดาราศาสตร์เหมือนกันค่ะ อยากจะไปแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ กับเพื่อนที่มาจากต่างโรงเรียนต่างจังหวัดหรืออาจจะมาจากต่างภูมิภาคค่ะ อยากที่จะไปหาความรู้ใหม่ๆ จากผู้เชี่ยวชาญค่ะ แล้วก็จะนำความรู้ที่ได้เนี่ยค่ะ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆในโรงเรียนค่ะ ที่มีความสนใจในดาราศาสตร์เหมือนกับหนูด้วยค่ะ ก็สุดท้ายนี้หนูก็หวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆคนในค่ายนะคะ ขอบคุณค่ะ